เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรามจะรู้บ้างไหม เมื่อพี่ได้พบได้สบแววตาใช้ไหล อยากผูกมัดดวงใจ ของสามวัยไว้ เป็นพลัง สาวใต้คนสวยพี่อยากช่วยน้องทำกิน อยู่ณแดนทักษิณ ถิ่นที่มีมนต์ขลัง จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง ขอเพียงแค่สมหวัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสมบัติทินายังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมาฝากให้ท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำเช่นเคยสาระเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปทั่วประเทศไทย ไปถ่ายทำเอาเรื่องราวที่เห็นว่ามีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมโดยตรงเนี่ยมานำเสนอผ่านทางรายการนี้นะครับสาระเรื่องราวดีๆแบบนี้ท่านติดตามชมได้ ส่วนวันนี้นะครับอย่างด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นวันเกี่ยวกับเรื่องราวประเพณีไทยของเราก็คือวันปีใหม่หรือวันสงกรานต์นั่นเองเราอยู่กันที่วัดชัยศรีบ้านสาวัตถี จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นสถานที่ที่เรียกว่ามีประเพณีวิธีการเรียก ถือว่า เป็น เรียกว่าเป็นเป็นอันซีนหนึ่งทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าที่เนี่ยเขาจะมีพิธีสืบชะตาของผู้คนนะครับเป็นการทำประเพณีเช่นนี้มาตลอดระยะเวลานับร้อยปีทีเดียวทีเดียวเช่นเดียวกับโบสถ์ด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นะครับนี่คือสาระและเรื่องราวที่เรา นำเสนอผ่านทางรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในบรรยากาศของงานสงกรานต์ในปีนี้ส่วนสาระเรื่องราววันนี้จะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญครับ
ได้นางน้องเป็นคู่ครอ
ฟรีสไตล์วาไรตี้
ง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสา
นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ค่ะดิฉันกัลยาป้อมสาค่ะ ประธานศูนย์เรียนรู้เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านบ้านรักพอเพียงนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีทั้งการปศุสัตว์และการเกษตรนะคะ เราพลิกชีวิตจากนักธุรกิจที่ประสบความล้มเหลว แล้วก็หันมาใช้วิถีพอเพียงโดยน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตนะคะ เราก็เลยจัดทำศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะกระจายแนวคิด รวมทั้งกระจาย ในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวเราเป็นประสบการณ์ที่จะแบ่งปันให้กับ คนที่ อยากจะใช้ชีวิตแบบเราได้เข้ามาเรียนรู้นะคะ เราจะมีตั้งแต่การทำเกษตรผสมผสานนะคะ การทำการปลูกหญ้าแฝก การทำนานะคะ จนกระทั่งถึงการเลี้ยงสัตว์ เช่นการเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็นำผลผลิตจากสัตว์เหล่านี้ มาทำปุ๋ยเพื่อที่จะใช้ในการทำเกษตรนะที่นี้ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของพลังงานทดแทนในเรื่องของการเผาถ่าน การใช้แก๊สชีวมวลนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเปิดศูนย์มาเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะคะ โดยแนวคิดของเราก็คือเราจะพยายามกระจายแนวคิดของเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงให้มากที่สุด นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม แปด หก สอง เจ็ด ศูนย์ ของเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งเก้า หมู่สิบ ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้ มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม จะหัวตื่นตัวติดตาม ขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่น บนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมี รอยยิ้มสยามสมนามชาวไทย